สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือที่เรารู้จักกันในนาม สพช จัดประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินระดับชาติครั้งที่ เก้า ภายใต้หัวข้อ เชื่อมห่วงโซ่คุณภาพการแพทย์ฉุกเฉินไทย เพื่อสร้างโอกาสในการพัฒนาความรู้ทางการแพทย์ฉุกเฉินของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน เพื่อพร้อมในการให้บริการประชาชน โดยงานครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้หัวข้อ เชื่อมห่วงโซ่คุณภาพการแพทย์ฉุกเฉินไทย Coalition for Thai อี เอ็ม เอส Quality โดยมีผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉิน และผู้ที่เกี่ยวข้องจากทั่วประเทศ เข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้แล้วการประชุมในครั้งนี้ยังได้รับเกียรติจาก นายแพทย์ศิริวัฒน์ ทิพย์ธนาดล ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้อีกด้วย นายแพทย์ศิริวัฒน์กล่าวว่า การประชุมในครั้งนี้เป็นการรวมภาคีเครือข่ายด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ที่ทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้เคราะห์ร้าย จากโรคภัยไข้เจ็บทั่วประเทศ ตั้งแต่ได้รับการแจ้งเหตุ ไปจนถึงการนำผู้ป่วยจากที่เกิดเหตุไปรักษาที่โรงพยาบาล จนพ้นสภาวะฉุกเฉิน ถือเป็นการรวมการประชุมของผู้ทำกุศล ในการเชื่อมโยงจับมือกันช่วยชีวิตผู้คน ให้รอดพ้นจากการพิการหรือสูญเสียชีวิต โดยใช้เวทีวิชาการเป็นตัวแสดงผลขับเคลื่อนในการทำงาน และใช้รูปแบบของการจัดนิทรรศการ เวิร์กช็อป รวมถึงแสดงผลงานเป็นตัวเชื่อมโยงให้มาพบปะกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อกลับไปพัฒนางานในส่วนที่ทำอยู่สู่คุณภาพ ซึ่งการจัดประชุมวิชาการที่จัดมาถึง เก้า ครั้งนี้ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความต่อเนื่องและยั่งยืนของการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินไทย อีกทั้งความร่วมมือของการแพทย์ฉุกเฉินที่จับมือเชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายถึงความอุ่นใจของพี่น้องประชาชนชาวไทย เมื่อยามเจ็บป่วยฉุกเฉิน ทั้งในสภาวะปกติ และเมื่อเกิดสาธารณภัยที่รุนแรง ทำให้ประชาชนคาดหวังได้เสมอว่า ระบบที่มีอยู่พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้ทันเหตุการณ์ ทั่วถึงและเท่าเทียม อีกทั้งได้มาตรฐานอย่างแน่นอน ด้านนายแพทย์อนุชา เศรษฐเสถียร เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือ สพช กล่าวว่า วัตถุประสงค์ของการจัดประชุมในครั้งนี้ เพื่อสร้างโอกาสการพบปะเชื่อมโยงของภาคี ในการพัฒนาความรู้การแพทย์ฉุกเฉิน และสนับสนุนการนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติงาน และการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นเวทีการนำเสนอผลงานด้านวิชาการ ส่งเสริมการสร้างและเผยแพร่นวัตกรรมสำหรับผู้ปฏิบัติงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉิน พร้อมทั้งเป็นการกระตุ้นให้ผู้ปฏิบัติการ ผู้บริหารของภาคีเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉิน เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทยให้พร้อมสู่ระดับนานาชาติ ตลอดจนเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานและหน่วยปฏิบัติงานที่มีผลงานดีเด่น ซึ่งจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับกลุ่มงานอื่นๆต่อไป ในการจัดงานในครั้งนี้แบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ซึ่งส่วนแรกในเวที อี เอ็ม เอส Forum นั้นประกอบด้วยกิจกรรมการปาฐกถาพิเศษ บรรยาย เสวนา อภิปราย การประกวดผลงานทางด้านวิชาการการแพทย์ฉุกเฉิน รวมถึงการมอบรางวัลและเข็มเชิดชูเกียรติ ส่วนที่สองเป็นส่วนของ อี เอ็ม เอส Expo มีการจัดกิจกรรมซึ่งประกอบไปด้วยการจัดแสดงนิทรรศการผลงานทางการแพทย์ฉุกเฉิน การจัดแสดงอุปกรณ์ เครื่องมือ ผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการทางการแพทย์ ส่วนที่สามที่เรียกว่า อี เอ็ม เอส Workshop จะเป็นกิจกรรมฝึกทักษะ เช่น การอำนวยการทางการแพทย์ การจัดการทางการแพทย์ในภาวะภัยพิบัติ การช่วยฟื้นคืนชีพ และส่วนสุดท้ายคือการจัดแสดงนิทรรศการ การนำเสนอผลงานของหน่วยงานเครือข่ายต่างๆ ที่มีผลงานดีเด่น ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้ยังมีพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อระบบการแพทย์ฉุกเฉิน การมอบโล่รางวัลให้กับบุคคลและจังหวัดที่มีผลการปฏิบัติการทางการแพทย์ฉุกเฉินดีเด่น ทีม ดี เอ็ม เอ ที Thailand และการมอบโล่รางวัลให้กับทีมที่แข่งขันการพัฒนาทักษะของบุคลากรด้านการแพทย์ฉุกเฉิน หรือ อี เอ็ม เอส Rally และทีมที่ชนะเลิศด้านการแข่งขันการขับรถพยาบาลปลอดภัยระดับชาติอีกด้วย